สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมถ่ายวิดีโอ Final Cut Camera อีกหนึ่งโปรแกรมถ่ายวิดีโอที่น่าสนใจบนระบบการทำงาน iOS iPhone ก่อนอื่นให้ติดตั้งโปรแกรมดังกล่าวบน App Store เข้าไปที่ App Store ก่อนนะครับ จากนั้นให้ค้นหา แล้วก็พิมพ์ชื่อ Final Cut Camera หน้าตาของโปรแกรมแอปพลิเคชันดังกล่าวก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้เราทำการติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้ลงบน iPhone ของเราได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็กด Run แอปพลิเคชันดังกล่าวได้เลย พอเข้าไปครั้งแรกแล้วเนี่ยกด Continue นะครับ จากนั้นระบบจะขอทำการเข้าถึงทั้งกล้องและไมโครโฟนบน iPhone ของเราให้กดอนุญาตนะครับ ทั้งคู่จากนั้นระบบจะขอเข้าถึงสถานที่ตั้งของเรานะครับ โดยข้อแรกนั้นจะหมายถึงเข้าถึงได้ตลอดเวลา หัวข้อที่สองเข้าถึงได้ขณะใช้งานแอปเท่านั้น หัวข้อที่สามไม่อนุญาต ผมจะเลือกหัวข้อที่สามนะครับ ไม่อนุญาตให้เข้าถึง เรามาดูซ้ายบนสุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นการไลฟ์สดที่ใช้กล้องร่วมกันได้มากถึงสี่ตัวนะครับ โดยผ่านโปรแกรม Final Cut Pro บน iPad นะครับสำหรับผู้ที่ไลฟ์สด แถบด้านบนแสดงสถานะการตั้งค่าของกล้องของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้ณปัจจุบันนะครับ โค้ดวิดีโอ โค้ดสี หรือแม้กระทั่ง รูปแบบของวิดีโอนะครับ เป็น Full เอช ดี เอช ดี หรือว่า สี่ เค แล้วก็ frame rate นะครับ มาดูที่มุมขวาบนสุดนะครับ รูปฟันเฟืองคือการตั้งค่าจะมีสามหัวข้อให้เลือก เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือโค้ดการเข้าถึงวิดีโอ แล้วก็รูปแบบที่ถ่ายนะครับ ความละเอียดชนิด Full เอช ดี เอช ดี สี่ เค ตรงนี้ iPhone รุ่นใหม่ๆ ก็สามารถที่ตั้งค่าได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ frame rate นะครับ โค้ดสีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไร ที่ผมแนะนำก็คือตัวนี้ครับ Stabilization นะครับ ตัวนี้คือกันสั่นให้เปิดไว้นะครับ จากนั้นไปดูหัวข้อที่ Tools นะครับ เครื่องมือ ให้แนะนำให้เปิดตัวนี้นะครับ Grid Overlay ก็คือการที่จะมีช่องตารางตารางง่ายต่อการถ่ายนะครับ หัวข้อที่สามก็คือเสียงนะครับ เราจะใช้เสียงจาก iPhone ตัวนี้แหละในการอัดนะครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็คือการเริ่มอัดแล้วก็หยุดอัดนะครับ วงเวียนด้านขวาก็คือสลับกล้องเป็นหน้าหลัง รูปแว่นขยายก็คือการซูมอินซูมเอาท์นั่นเองนะครับ เป็นดิจิตอลซูมนะครับ ก็คือง่ายต่อการถ่ายวิดีโอนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะคล้ายๆกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้องโปรอะไรประมาณนั้นนะครับ ทำให้การถ่ายวิดีโอของเรานั้นลื่นไหลและ smooth มากยิ่งขึ้นนะ ทดสอบดูนะครับ กดสีแดงปุ๊บ เวลารันไป แล้วก็ผมก็จะลอง feed zoom in zoom out ดูนี่ซูมออกแล้วก็ซูมเข้านะครับ กดหยุดวิดีโอโดยการกดปุ่มสีแดงอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการหยุดการบันทึกวิดีโอที่ได้ก็จะโผล่ด้านขวากดเข้าไปดูนะครับ เพื่อเป็นการที่เราจะดูวิดีโอ เรามาดูแถบสถานะด้านล่างก่อน เริ่มจากซ้ายสุดก็จะเป็นการถ่ายโอนวิดีโอที่เราอัดได้นั้น แบ่งปันไปยังอุปกรณ์ต่างๆของ iOS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad แล้วก็ Mac อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนผมจะกดปิดไปก่อน ไอคอนถัดมาก็จะเป็นการส่งต่อวิดีโอ transfer นะครับ ไปยังเพื่อนๆ หรือแม้กระทั่ง เช่นส่ง ไลน์ AirDrop อีเมล โพสต์ลงสื่อโซเชียลต่างๆ ก็สามารถทำได้โดยปุ่มนี้ ปุ่มตรงกลางก็เป็นการ play นะครับ เป็นการกดเล่นดูวิดีโอ ถ้าแถบมัน เกะกะก็คลิกที่หนึ่งครั้งบนตัววิดีโอก็สามารถดูได้เต็มจอนะครับ สามารถกดหยุดชั่วคราวได้ ปุ่มตรงนี้ก็คือการเปิดปิดเสียงของวิดีโอที่เราอัดได้นั่นเอง ถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถกดลบวิดีโอตัวนี้ ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค กดย้อนกลับไปก่อน จากนั้นมาดูตัวเลือกที่เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ ลูกศรก็จะมี สี่ ตัวเลือกให้ตั้งค่านะครับ เริ่มจากตัวล่างสุดนะครับ ที่เป็นรูปหลอดไฟตรงนี้ก็คือ การตั้งค่า White Balance นะครับ ตั้งค่าแสงได้ตามต้องการ หมายถึงว่า ตามสภาพแสงที่เราถ่ายหรือแม้กระทั่งว่าเราสามารถที่จะตั้งตามความชอบได้นะครับ ว่าจะเอาโทนสีโทนแสงแบบไหนนะครับ แนะนำให้ปรับไว้ที่ออโต้น่าจะดีนะครับ เมนูถัดมาก็จะเป็นการตั้งค่าความสว่างของวิดีโอนะครับ เราสามารถตั้งค่ามืดหรือสว่าง ตรงนี้ก็จะเป็นการที่จะหมุนทั้งภาพนั่นเองนะครับ รูรับแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอคอนถัดไปก็จะเป็นการ ชัดตื้นชัดลึกนะครับ เหมาะแก่การถ่ายแบบว่าหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าผมจะลอง กับฝาปิดตัวนี้นะครับ ผมฟีดตัวนี้ลงมาก็จะเริ่มเบลอนะครับ แล้วก็ฟีดขึ้นไปก็จะเริ่มค่อยๆชัดนะครับ ทำให้การถ่ายวิดีโอนั้นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในการเล่นหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ตั้งไว้ที่ออโต้ก็ดีนะครับ โดยการกดแล้วก็ตั้ง manual auto จากตรงนี้นะครับ ตั้ง auto ก็ง่ายในการใช้งานแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ จะชัดทั้งภาพนั่นเอง หัวข้อต่อไปก็คือ ล็อก ในการหมุนหน้าจอนะครับ ปกติจะตั้งไว้ที่เป็นอัตโนมัตินะครับสำหรับบางคนที่ใช้ไม้ gimbal หรือว่าไม่อยากให้จอหมุนไปหมุนมาอะไรเงี้ย เราก็สามารถล็อกไว้ได้ตามความถนัดของเรานะครับ โอเค ต่อไปเรามาลองทดสอบการใช้งานของตัวแอปพลิเคชันดังกล่าวกันดู จะลองถ่ายเครื่องดื่มนะครับ โอเค จะลอง zoom in zoom out ไปด้วยเลยแล้วกัน กดอัดปุ่มสีแดงเวลารันแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าไฟล์ที่ได้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะตัดเข้าไฟล์วิดีโอที่ได้ บนแอปพลิเคชันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟล์ที่ได้จาก iPhone เอส อี สอง นะครับ ไฟล์ดิบไม่ผ่านการปรุงแต่ง zoom in zoom out ได้นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ทำให้การถ่ายวิดีโอของเรานั้นดูดีขึ้นนะครับ โดยการฝึกถ่ายบ่อยๆเมื่อถ่ายเสร็จแล้วไฟล์วิดีโอก็จะอยู่ตรงมุมด้านล่างนะครับ กดเราสามารถจะแชร์จะเอาไปตกแต่งหรือแม้กระทั่งส่งให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ได้ไปใช้งานได้นะครับ Final Cut Camera อีกหนึ่งตัวช่วยในการถ่ายวิดีโอบน Apple iPhone ของคุณให้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นครับ